ตัวอะไรเข้าแล้วครับคราวนี้ถูกไล่ปั้มบ้างแล้วนะครับ
เฮ้ย ไป เอาไปไหนมามานี่
อ้าวเจออีกแล้วนะครับ เอากวดตามไป
มานี่ก่อน โอ้เดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
โอ้เดี๋ยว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 อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
อะไร อ้าว เป็นอะไร ทำไมเล่า
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อ้าวก็เมื่อกี้ยังวิ่งไล่เขาอยู่เลยอะตัวเองอะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยมันสวยกว่านี้เยอะแต่นี่อะไรเนี่ยคนสวยไปคนแก่มาอะไรเนี่ย
อะไรโอ้โหพวกขี้เหร่ไม่เคืองเท่าคนแก่เลยนะ
ฮะนี่มันคืออะไรไหนไหนอธิบายให้ฟังหน่อยที่เนี่ยนั่งห่างๆนั่งห่างๆ
นั่งห่างๆก็ได้
เอาอธิบายมาสิ
ก็จะอะไรล่ะก็ฉันดาวลายกับคนนั้นดาวเรืองเป็นคนคนเดียวกัน
เฮ้ย นี่
เมื่อกี้ยังวิ่งไล่หนูอยู่เลยนะ
เอางี้ดีกว่า เอานิทานเรื่องนี้ไปหลอกเด็กเถอะฉันเนี่ยไม่ใช่เด็กฉันโตแล้ว
ฉันไม่ได้หลอกฉันจะบอกให้เนี่ยแหวนวงนี้นะถ้าใส่นิ้วนางก็จะเป็นดาวลายแต่ถ้าใส่นิ้วชี้ก็จะเป็นดาวเรือง
แล้วจะเชื่อได้ยังไง
อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมนี่เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู
ไม่เชื่อหรอก เรื่องนี้มันนิทานหลอกเด็ก
และอย่ามาไล่กอดเขานะ โอมเพียง
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นคนอะไรมีถึงสองร่าง ไม่จริงหรอกแม่ โกหก ไม่เชื่อหรอก
จ๊ะเอ๋
อ้าวนี่ ไปไหนมาคิดถึงแทบแย่
อะไร เดี๋ยว ไปไหนอะไรเล่าเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ฟังหรือไงว่าดาวเรืองกับดาวรายคือคนคนเดียวกัน
เออ ใช่เหรอ
ไม่เชื่อใช่ปะไปเป็นคนเดิมดีกว่า
อ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วอยู่ร่างนี้ตลอดไปเลยได้ไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่อารมณ์น่ะ
เอาร่างนี้นะ อย่าเปลี่ยนเป็นร่างนั้นอีกนะรู้ไหม
ทำไมเล่า
กลัวสิ
น่ารักดีออกนะ
ไม่เอาเอาร่างนี้น่ารักกว่า
ปากหวาน
พบกับความน่ารักน่ารักนะครับของพระเอกนักศึกษาและนางเอกนักศึกษารับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านน้องอุ้มวรนนท์ครับและน้องอ้ายจรัสละวี นะครับลูกสาวสุดที่รักของเอเอกรักษ์รุ่งเจริญรัตน์รับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจา
ขอบพระคุณเสียงปรบมือนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ
รณา ตรวจด
ยิ่งดึกูยิ่งขำนะครับ
ก็ จะรู้ว่า หัวใจ ที่ใหม่หรือเก่า มีบุบ สลาย เสียหายส่วนใดหรือเปล่าหรือมีรอย แตกลาวติดทากาว หลอกตาตรงไหน
เสียงหัวใจ น้องนี้ ยังคงไม่เยี่ยมเป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ น้องนี้
ยัง
ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา
เมื่อไร จะรั
เมื่อไร
ก
ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู่โปรดจงให้รีบบอกมา
มีดีไหมนะ น้องก็ ยังโสด
โสดจริงนะ
ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
น้องก็ ยินดีทดสอบข้างในของหัวใจ
เปิดดูได้เลย
พี่
ถ้า งั้นน้อง
ว่าไง
คงมองเห็นค่าความดีพี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตให้คนดี พิจารณา เมื่อไร จะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู่โปรดจงให้รีบตอบมา
น้องก็ยังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
น้องก็ ยินดีทดสอบข้างในของหัวใจ
ก็ดูสิ
พี่
ถ้า งั้นน้องคงมอง เห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตให้คนดีพิจารณา
พาเข้าไปในเมืองไทยใต้เพื่อไปแต่งงานด้วย ย้อนกลับมาถึงสิง